โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับจะเป็นคลิป test นักแข่ง EP ที่ 1 นะ ก่อนอื่นนะครับ น้องๆ คงจะสงสัยว่าผมจะ test ได้ยังไง ทุกคนมีสิทธิ์ test หมดนะ แล้วก็คือการ test เนี่ยจะได้เข้าทีมหรือไม่ได้เข้าทีม หรือจะมีทีมอันนี้พี่ไม่รู้นะครับผมอยู่ที่การเล่นของน้องนะ พี่จะทำคลิปนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะให้บ่อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะได้แบบเห็นนักกีฬาหน้าใหม่ นักแข่งหน้าใหม่ น้องๆที่มีฝีมือที่ไม่มีโอกาส ไม่ว่าจะมีทีมหรือไม่มีทีมนะครับ ก็เข้ากลุ่มมา test ได้ ไม่ได้ test เพื่อเข้าทีมพี่นะ test เพื่อให้ตัวน้องเองเนี่ยมีผลงานแล้วก็มี สังกัดใหญ่ๆหรือว่ามีคนที่อยากทำทีมมาเห็นฟอร์มเราแล้วก็อาจจะดึงตัวเราไปเป็นนักแข่งก็เป็นไปได้นะ อันนี้ก็คือโอกาสของเราเนาะก่อนอื่นเลย น้องๆจะ test ได้ก็ต่อเมื่อต้องเข้ากลุ่ม นักแข่งหน้าใหม่ไฟแรงก่อนนะครับผมนี่คือกลุ่มนะครับ พี่ก็จะโพสต์แบ่งเป็นประมาณนี้นะใครเล่นตำแหน่งเซตระเบิด attacker และไม่มีทีมโพสต์โปรไฟล์เลยเผื่อเพื่อนหาคนเข้าทีม มีสังกัดหลายสังกัดติดต่อพี่มาเพื่อขอเข้ากลุ่มนะครับ เพื่อมาหานักกีฬา e-sport นะหน้าใหม่ เราก็โพสต์ไปเลยนะอย่างคนนี้ก็เล่นได้ทุกตำแหน่งครับ แล้วก็โพสต์โปรไฟล์ไว้ด้วย จริงๆ ควรจะใส่เพิ่มเข้าไปอีกว่ามีประสบการณ์ครับ ลงห้องซ้อมบ่อย ห้องซ้อม SOS ห้องซ้อมโรบินเวลานี้ถึงเวลานี้ทุกวันครับ อะไรประมาณนี้ เคยไปแข่งถึงรอบคัดเลือกรอบที่ 4 อะไรประมาณนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะ มันเหมือนการสมัครงานนะ เพราะว่าเวลาที่พี่จะมาคัดคนเข้าทีมเนี่ย พี่ก็จะดูโปรไฟล์ก่อนเป็นอันดับแรกนะ ว่ามีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะมาดูการ test จากการสร้างห้องว่าเวลา test สร้างห้องแล้วเนี่ยกับโปรไฟล์เนี่ยเล่นคนละอย่างกันหรือเปล่า พอมาเล่นห้องซ้อมปุ๊บอาจจะเล่นไม่ได้ หรือว่าเล่นได้ อันนี้ก็อยู่ที่ตัวเราเนาะพี่จะปักประกาศไว้ให้นะครับก็จะมี ตำแหน่งเซตระเบิดแล้วก็บวก attacker นะแล้วก็มีตำแหน่ง attacker คือชาร์จอย่างเดียวไม่เล่นระเบิดนะ ก็แล้วก็ตำแหน่ง sniper นะครับผม3โพสต์นะครับก็คือโพสต์ให้เพื่อน้องๆเนี่ยมาโพสต์โปรไฟล์ไว้ แล้วก็พิมพ์ ประสบการณ์ไว้ว่าผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็เดี๋ยวมีสังกัด ที่หานักแข่งนะครับ น่าจะมาเลือก เผื่อจะเลือกเราก็เป็นไปได้นะ เอาวิธีเข้ากลุ่มง่ายๆนะครับ มีหลายรูปแบบมากก็คือ โดยปกติตอนนี้จะรับมาจากหน้าเฟซผมนะ หน้าเฟซผมก็คือกัสมะวงสูงเนินนะครับ ผมก็จะโพสต์อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะ คัดสรรคนนะครับ โดยที่น้องๆมาโพสต์ไว้เลยใต้คอมเมนต์พี่นะ พี่จะดูโปรไฟล์ วิธีการดูพี่จะดู 1 อัตรา Q death Q death 2 ค่าความเสียหายเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ 3 อัตราการยิงหัว แล้วก็อัตราการวิ่งโดยเฉลี่ย พี่ดูเยอะมากแล้วก็จำนวนเกมด้วยนะครับผม หลักๆเลย ทำไมถึงต้องดูโปรไฟล์ เพราะโปรไฟล์ก็คือตัวเราคือสถิติการเล่นของเราทั้งหมดนะมันไม่หลอกมันไม่โกหกนะครับผมไม่ใช่ว่าน้องบอกว่าพี่เนี่ยผม kill death 2แต่ผมตึงมากลองสร้างห้อง test ไหมครับมันบอกแล้วอะมันบอกทั้งการวิ่งทั้ง kill death ทั้งค่าความเสียหายค่าความเสียหาย800 kill death 2มันก็บอกแล้วแหละแล้วเราเล่นไป 300-400 เกมเราได้ค่าเฉลี่ยนี้มาพี่ก็ดูออกแล้วว่าน้องมีสไตล์การเล่นยังไงมันไม่โกหกพอ test ตรงนี้ผ่านปุ๊บเราค่อยไป test ห้องอีกทีหนึ่งขนาดคนมี kill death 10 กว่ายิงหัว 30-40% พอไปสร้างห้อง test เนี่ยเล่นไม่ได้ก็มีเห็นไหมโปรไฟล์โหดมากแต่เล่นไม่ได้ก็มีโปรไฟล์ที่ไม่ค่อยโหด เล่นได้ก็มีนะครับผมแต่หลักๆแล้วผมคัดโปรไฟล์ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะลองคัดให้ดู1คนนะอย่างน้องคนนี้นะฮะคุณน้อง ศิลวิทย์นะฮะโอ้เฮ้ยค่าความเสียหาย 3,000 kill death 24 บ้าไปแล้วอ่ะอย่างน้องคนนี้โปรไฟล์โหดมากไม่รู้ว่าเป็นโปรไฟล์จริงหรือว่าไปตัดต่อมาหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะ หรือไปเอาของใครมาพี่ก็เลยขอเช็คก่อนนะพี่เข้ามาเช็คดูโปรไฟล์แท้ๆเลยนะโดยเช็คจากชื่อนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าตรงปกไหมไม่ตรงนะครับเห็นไหม น้องคนนี้เอาโปรไฟล์ใครมาไม่รู้นะครับของโปรหรือของอะไรหรือเปล่าเพราะงั้น ไม่ตรงนะครับ kill death 24 ค่าความเสียหาย 3,000 ของจริงค่าความเสียหาย 400 kill death 0.8 ถ้าพี่เจออย่างนี้นะครับสิ่งเดียวที่พี่ทำเลยคือ พี่บล็อกนะครับผมพี่บล็อกเลยนะครับอันนี้คือบล็อกเลยถือว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะพี่บอกเลยว่าพี่คัดช้ามากและพี่ดูละเอียดนะครับเพราะงั้นใครที่โกหกใครที่ตัดต่อมาพี่ค้นหาเจอปุ๊บพี่บล็อกทันทีนะฮะเดี๋ยวมาดูคนนี้ฮะน้องแรปเปอร์นะครับ kill death 13 นะครับเล่นไป600เกมแล้วก็ค่าความเสียหายเนี่ย 2,600 โหดมากเลยนะถือว่าตึงมากเลยนะครับ ก็เวลาที่พี่ทักผ่านนะพี่จะส่งข้อความไปให้นะครับ พี่จะคลิกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ส่ง ลิงก์กลุ่มไปนะครับอย่างนี้หลังจากที่น้องได้ลิงก์กลุ่มแล้วนะครับพี่จะเข้ามาที่หน้ากลุ่มนะครับแล้วก็มาดู คำขอสมาชิกพี่ก็จะมาไล่ดูทีละคนเลยมาดูว่าคนนี้เนียนคนนี้เนียนจะเข้ากลุ่มนะพี่ปฏิเสธนะครับเพราะว่าคนที่จะเข้ามาได้คือต้องส่งข้อความได้พี่ส่งข้อความได้คนนี้เช็คแล้วไม่มีข้อความที่พี่ส่งนะครับพี่ปฏิเสธนะครับเพราะงั้นน้องไม่ต้องพยายามนะใครพยายามเข้ามาหลายๆรอบแล้วพี่ยังไม่ได้ส่งข้อความไปให้ก็พี่บล็อกเลยนะพี่บล็อกเลยนะครับผม น้องคนนี้ไม่ใช่นะสายเนียนสายเนียน นี่คือยังไม่ผ่านนะครับพี่ไม่รู้ว่า โปรไฟล์น้องได้หรือเปล่าแต่ว่าคือพี่ยังไม่ให้ผ่านก็ยังเข้าไม่ได้นะครับผมอย่างคนนี้น้องคนนี้เห็นไหมพี่เปิดมาปุ๊บน้องมีข้อความที่พี่ส่งลิงก์กลุ่มไปให้นะครับพี่ก็จะกดอนุมัติ ประมาณนี้นะครับเพราะงั้นอย่าหลอกตัวเองนะพี่จับได้คือบล็อกทันทีนะครับใครจะตัดต่อหรือปลอมโปรไฟล์มานะครับเดี๋ยวต่อไปการโพสต์หน้าเฟซพี่การจะรับคนเข้ากลุ่มเนี่ยต้องพิมพ์ UID ตัวเองมาด้วยเพื่อพี่จะตรวจสอบว่าตรงปกหรือเปล่านะใครไม่พิมพ์ UID มาพี่ไม่อนุมัตินะครับผมประมาณนี้ครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปรับชมโฆษณาสักครู่แล้วก็เดี๋ยวไปดูการ test นักแข่งกลาง stream ครั้งแรก EP แรกเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าจะตึงขนาดไหนเมื่อแบบมีคนที่แบบอยากจะเป็นนักแข่งเนี่ยฝีมือเด่นๆทุกคนเลยแล้วมาเจอแบบตึงๆพร้อมๆกันเนี่ยการเล่นมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับผมไปเลยครับไป
อันแน่ใครกดข้ามไปถือว่าพลาดนะทุกคนนะมาดูนะครับวันนี้นะเว็บเติมดีนะครับมีเกมใหม่นะครับนี่ฮะมาที่เล่นเกมนะครับมาสุ่มของรางวัลนะครับตู้สุ่มเงินนะครับรางวัลมากมายนี่คือเกมใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะฮะเป็นการสุ่มเพื่อแลกเครดิตนะครับผมมีกล่องของขวัญมี free spin โอ้โหหลายช่องเลยนะฮะกล่องของขวัญ2ช่องนะครับไม่รู้ว่ากล่องของขวัญนี่คืออะไรนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลองสุ่มนะครับว่า100 บาทเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับมากดครั้งแรกกันเลยนะฮะ ครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมจะได้อะไรนะครับผม มาแล้วฮะ เฮ้ยกล่องของขวัญเฮ้ย43 บาทถือว่าได้กำไร23 บาทนะทุกคนนะเหมือนมันเป็นกล่องสุ่มเงินหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ครั้งที่2เอ้าได้ free spin 1ครั้งนะครับอ่ะกดฟรีครับผม กดไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่า ผมจะได้รางวัลใหญ่ๆอะไรบ้างนะฮะคือจะได้เอาไปเติม Free Fire นะครับ เอ้ากล่องของขวัญอีกแล้วแต่ครั้งนี้ได้50นะครับ เฮ้ย ทุกคนดูนะฮะผมมี100นะครับตอนนี้เป็น150แล้วนะครับ เป็น150แล้วนะ เฮ้ย100 บาทเฮ้ย จาก100เป็น233นะครับได้กำไร130แล้วนะฮะเดี๋ยวผมกดอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวมาดูว่าครั้งนี้จะได้รางวัลอะไรนะครับผม เฮ้ยถือว่ามัน เอาอีกแล้วนะครับ100 บาทเอ้ยบ้านะ อะไรเนี่ยเฮ้ยเว็บมันดีเกินนะครับ100 บาทตอนนี้เป็น300นะครับผม กล่องของขวัญอีกแล้วนะฮะเหมือนมันเป็นกล่องสุ่มสุ่มได้44เอาขออีกสักรอบแล้วกันนะ ขออีกสักรอบนะ เฮ้ย100 บาทเฮ้ยอย่างนี้พี่ปั้นได้ทั้งวันเลยนะนี่เอา อู้ไปเล่นไป เฮ้ย500เฮ้ยเกินไปนะครับทุกคน เฮ้ยจริงเหรอเนี่ยพี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมผมเลิกกันนะฮะทุกคนนะผมพอแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปเติมเกมแล้วกันนะเครดิตนะครับได้มาแล้วเอาไปทำอะไรนะฮะมาที่เติมเกมนะครับมาเลือกเกม Free Fire ฮะตอนนี้มีแค่เกม Free Fire นะครับเดี๋ยวเลือกเติมเลยอ่ะเดี๋ยวผมเติมเลยนะฮะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูตัวละครของผมนะตอนนี้มีอยู่268 เพชรนะครับผมนี่คือตัวละครของผมนะนี่มีปักธงด้วยนะครับเดี๋ยวมาเติมกันนะครับ500 บาทนะครับเดี๋ยวผมจะเติม500เลยนะครับเพราะว่าผมได้กำไรมานะครับผมเติมไปแค่100เดียวได้มาทั้งหมด700เดี๋ยวเติม500นะฮะใส่ UID ของผมก่อนนะ238409698กดยืนยันการทำรายการปั๊บมาดูครับว่าเครดิตโอ้โหเข้าไวมากทุกคนเห็นไหมนะฮะเข้าเป็น 2,068 โอ้โหไวมากนะครับผมนี่แหละฮะใครอยากลองสุ่มก็เข้ามาสุ่มกันได้เลยฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับเว็บเติมดี .in.th นะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ ดึงเข้ากลุ่มหน่อยครับ พี่ดึงเข้ากลุ่มไปเยอะมากวันนี้นะ ใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มเช็คข้อความตัวเองด้วยนะครับพี่ทักไปเยอะมาก บางคนพี่ทักไปก็ยังไม่เข้ากลุ่มก็มีกดไลค์พี่หน่อยแล้วคนละหนึ่งไลค์เร็วมาได้ test กันยาวๆวันนี้ เดี๋ยวพี่จะ stream test อย่างเงี้ยบ่อยๆนะครับเราจะได้มาดูกันว่า น้องหน้าใหม่ที่มีฝีมือเนี่ย พอได้ลงห้องแบบนี้แล้ว ใครที่เล่นออกบ้างบางคนไปลงห้องเขาเล่นไม่ออกนะสกอร์สวยแต่พอไปเล่นสร้างห้องลงห้องซ้อมเล่นไม่ได้เล่นคนละเรื่องเลยพี่จะมา stream test แบบนี้บ่อยๆนะจะได้เห็นว่าใครเล่นได้บ้างนะครับผม เพื่อ มีคนสนใจที่อยากจะเอาน้องไปทำทีมนะพี่มี test หลายหลายแบบมากโซโล่ช่วงเช้าก็จะเป็นโซโล่ที่พี่ test นะช่วงดึกแล้วก็มี duo แล้วก็ทีม4เหมือนกันนะทีม4ก็จะยากหน่อยคือทุกคนไม่รู้จักกัน ต้องลงห้องแบบห้องเนี่ยต้องมาสุ่มเจอกันแล้วก็ต้องคุยกัน แล้วก็ต้องสื่อสารกัน มันยากนะเนี่ยการที่แบบอยากจะเป็นนักแข่งอ่ะมันต้องปรับตัวให้ได้ทั้งหมดนะ ขอบคุณ50ดาวนะครับจากอกซ้ายบอมีหัวใจนะครับคนที่น่าจับตามองเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า วันนี้จะเป็นใครแล้วลงมาแล้ว บูบรูบูบลูบลูกี้หรือเปล่า ปลาปะโอ้โหดูดิเปิดหัวทุกคนเอ้ย แล้วสองคนที่มาด้วยกันด้วยแคนเดียวกันด้วยอ้าว อย่าโอ้โหไม่ถึงพื้นเลยเหรอ แล้วโอ้โหสโคปคนนี้ก็เล่นดีนะ จอร์ดี้นะฮะ ทุกครั้งที่พี่เปิดห้อง test เนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ stream นะ พี่ก็จะเห็นว่ามีน้องคนไหนเล่นได้ดีบ้าง คนนี้เอาเรื่องอยู่คนนี้ ดันกอด มีแต่ rank Grand rank Heroic เจอกันตอนนี้ เถื่อนเหลือเกินอันดับแรกที่พี่ดูและเลือกดูเรื่องของจุดลงนะน้องไปเลือกลงจุดไหนบางที มีฝีมือแต่ลงไปไม่เลือกลงที่แบบที่มีของดีๆจัดเคชั่นโอ้หลายแคนดังเยอะมาก อยากเข้ากลุ่มครับส่งโปรไฟล์มาพี่รับให้ทุกคนนี่ฮะหัวแคน MK QDS 10 QDS 14แต่ฝีมือพี่เห็นเขาเล่นหลายรอบแล้วนะเขาแชมป์บ่อยนะคนเนี้ยเขาแชมป์บ่อยเขาเดินเกมช่ำอยู่นะ ไม่จะเล่นโซโล่เล่นดูโอเขาก็เล่นได้นะเนี่ยตอนแรกคิดว่าแบบ เอาหลังเข้าแล้วเพื่อนน็อกไปก่อนแล้วหัวแคน MK โอ้ปืนชาร์จไม่มีด้วย โอ้โหดันเข้ามาแล้วเอายังไงตัดสินใจยังไงดีจริงๆก็ต้องถอยออกขวาไปนะถอยออกขวาจริงด้วยเพราะปืนชาร์จไม่มีเสียเปรียบ เกาะเกิดก็ไม่มีนะ แต่ตัดภาพไปคนนี้แล้ว NB โอ๊ตคนนี้ก็ ไม่ธรรมดานะ ส่งโปรไฟล์ไปแล้วพี่กดเยี่ยมมาแล้วครับ แต่ว่าใกล้แล้วลองเช็คข้อความดูนะ เปิดแอร์ก่อนร้อน ตอนนี้ในกลุ่มมีประมาณ100 กว่าคน100 ถึง 200 คนได้ น้องๆคนไหนอยาก สนใจ พี่มองว่าการไลฟ์สดแบบเนี้ย น่าจะมีแมวมองแบบ มาหาน้องที่เขาเรียกอะไรอ่ะ ทีมที่กำลังขาดคนอยู่อาจจะมามองดูว่าคนไหนเล่นได้บ้าง เอาสวัสดี เจบูด้วยนะครับเอาแล้วมาดูการเล่นของทางด้านของชื่ออะไรก็ไม่รู้น้องอาร์มนะอาร์มซ่ากระโดดปาด ตามนะฮะเสียโคโน่ไปแล้วด้วยน่าจะเล่นยากนะครับ BNG แล้วมาแล้วหลังเข้า เพื่อนยิง จริงๆพี่อยากให้แบบ ตอนชาร์จเนี่ยพี่อยากให้แบบ หมุนตัวมากกว่ากระโดดนะนี่แหละครับปิดฉากได้แล้วชุบเพื่อนได้ด้วย อาร์มซ่านะแคนดังเหมือนกันนะจากแคนวิดดอมนะเนี่ย นี่จากแคนบอยนะ สังกัดบอยนะครับผมบูตเตอร์ จากแคนสาราพักใจ สวัสดีเจบูด้วยนะจ๊ะ แล้วท็อป 10 นะอยู่กับท็อป 10 เหรอเนี่ยท็อป 10 เก็บไป1แล้วด้วย คนนี้น่าสนใจแต่พี่ดึงตัวมา test แล้วคนนี้ ดึงตัวมา test แล้วพอพี่ได้สร้างห้องอย่างเงี้ยพี่จะเห็นการเล่นเยอะมาก คือเห็นน้องหน้าใหม่ เด็กๆหน้าใหม่ไฟแรงแบบโอ้ยฝีมือเอาเรื่องนะแต่ละคนบางทีโปรลีกพี่อยากให้เห็นแบบเห็นน้องๆหน้าใหม่ไปสร้างผลงานไปโชว์ฟอร์ม ที่นู่นบ้าง ส่งโปรไฟล์ตรงไหนพี่ ส่งโปรไฟล์หน้าเฟซผมนะครับกัสมะวงสูงเนินนะ ได้โพสต์ทิ้งไปเลย <coughs> แม็กนัมฮะคนนี้ก็เล่นดีนะคนนี้ก็มา test บ่อย ไอ้ไนท์พาซ่าเนี่ยคนนี้เอาเรื่อง จริงๆเอาเรื่องทุกคนเนี่ยแต่คนนี้ทำผลงานดีบ่อยมาก2 2 3 4 รอบแล้วคนเนี้ย แล้วได้2 kill แล้วด้วยนะ คนไหนที่ ขาดทีมอยู่นี่ลองทักไปนะไนท์พาซ่า ห้องแบบนี้เล่นได้ดีนะ ไม่รู้ว่าเอาไปแล้วเนี่ย ดึงไป ลงห้องซ้อมเนี่ยไม่รู้จะเล่นได้ตามแบบตามต้องการหรือเปล่าต้องเลือกตำแหน่งดีๆด้วย หลักๆที่ test อยู่เนี่ยจะเป็นพวก attacker ซะมากกว่าขอบคุณ35ดาวครับคุณภูสุขนะครับผม ส่วนมากจะเป็นน้องๆที่เล่นระยะประชิดซะมากกว่านะสำรวยนะครับผมไม่มีแคนเฮ้ยคนนี้เป็นไปได้ เอ้าทำไงจะได้เล่นพี่ อันนี้ test นะไม่ได้เล่นอันนี้ test เลยนะพี่เชื่อว่ามีสังกัดหลายสังกัดเขารอแบบ รอดูฝีมือน้องๆหน้าใหม่อยู่เดี๋ยวพี่คัดให้เลย คนนี้ก็เล่นดีอีวอนมิกกี้นะฮะ ไม่มี clan ด้วย คาร์บอน โจอี้เราจะเห็นช่วงท้ายจะตึงอยู่ช่วงท้ายถ้าเหลือแบบ10คนอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าใครเด่นๆบ้างเอาโหไหนพาซ่าพูดไม่ทัน โอ้ชมไม่ทันไรไปซะแล้ว โอ้มาดูจอร์ดี้เล่นกันหน่อย คนนี้น่าสนใจนะ สำรวยก็แตกไปซะแล้วสำรวยพี่ปักหมุดเฟซพี่หน่อย โอ้โหไหนใครรู้ชื่อเฟซพี่ มาแล้วนี่แล้วกระโดดยัดไปที นะฮะจอร์ดี้เจาะเลยนะฮะบีบให้เขาเล่นในบ้าน แล้วเพื่อนดักอยู่ตรงแล้วเข้ามาด้านในนี่แหละฮะหันนี่แหละการยิงแบบนี้แหละทุกคนเอ้ย ไม่ต้องกระโดดนะ หมุนตัวแล้วยิงเลย กระโดดปุ๊บมันเสียจังหวะนะ นี่ยิงแบบจอร์ดี้เลยเนี่ยเล่นระยะประชิดอ่ะต้องหมุนตัวมีคนมาประชิดแล้วครับ จอร์ดี้โอ้โหแล้วเฮ้ยเพื่อนเล่นดีว่ะ ซันก็อต เก็บไปได้หนึ่งแล้วด้านหน้ามีตัวจอร์ดี้ล่าแล้วเคาะไปทีนึงแต่ว่า damage ไม่เท่าไหร่นะเซตระเบิดโอ้โหไวมาก ความไว ความรู้สึกในการเล่นนะ เขาน่าจะดักตรงบันไดอยู่นะครับ เอาละฮะจอร์ดี้ว่าไงอยากดูการชาร์จแบบขึ้นบ้านอย่างเดียวจะชาร์จกันยังไงสองคน เพื่อนบอกขึ้นเลยเฮ้ยเพื่อนอย่าไปรอช้า อยู่ประตูนี้แล้วตั้งให้วอลอย่างไวเฮ้ย step มันไม่ธรรมดานะ จอร์ดี้เนี่ย มันเด่นหลายรอบแล้วนี่ไงเราหู เอาเฮ้ยแล้วมีคนมาครับจอร์ดี้ว่าไง เพื่อน ซันก๊อตค้ำไว้อยู่แล้วก็โดดเคาะไปทีเลือดเหลือ15โดนเคาะมาโดนกระทะนะครับไม่ตายแล้วเฮ้ยยังไงยังไง จอร์ดี้ ซันก๊อตบอกมาช่วยหน่อยเฮ้ยโอ้โหจอร์ดี้ไล่โอ้โหดูระยะประชิดจอร์ดี้เฮ้ยสองคนไอวอหมดไอวอหมดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห โดนศพโดน เฮ้ยยังรอดเหรอเฮ้ย ผัดกันเล่นได้ดีว่ะสองคนนี้ เฮ้ย จอร์ดี้เล่นดีนะ ไหนไหนไหนใครมาหาเด็กเข้าทีม นี่แนะนำเลยพี่แนะนำเลยจอร์ดี้นะ เวลาเห็นระยะประชิดเห็นน้องเขาเล่นเนี่ยคือ ดูการชาร์จนี่รู้เลยว่า ใครมีของบ้างนี่แล้วโดนเคาะมานี่ครับ แต่ว่ายังหลบทันบางคนตายเลยนะเอาจริงๆแล้ว จอร์ดี้โดนโถมซันก๊อตโดนโถมครับ แต่สองคนนี้ เอาเฮ้ยยังไม่ตายเหรอหัวแคน MK นี่การเอาตัวรอดของเขา ดีมากเลยมาแล้วฮะ NB โอ๊ตคนนี้ก็ทำผลงานไว้ได้ดีเหมือนกันตอนห้อง test หลายๆรอบนะ คนนี้น่าขโมยมาก น่าจะส่วนมากน้องๆที่อยู่ในกลุ่มหรือว่ามา test นี่น่าจะไม่ค่อยมีทีมนะครับ น่าจะมาตัวคนเดียว งั้น add UID แล้วก็ ลองทักไปคุยกับน้องเขาดู หายากนะบางทีแบบเราจะไปหานักแข่งเล่นเป็นงานเนี่ย บางทีโปรไฟล์สวยๆบางทีก็เล่นไม่ตรงปกก็มี นี่เราเคาะไปครับเดี๋ยวไปดูจอร์ดี้กันหน่อย ไปดูจอร์ดี้จอร์ดี้อยู่ไหน จอร์ดี้เก็บไป4แล้วด้วยแล้วดูดิ เหลี่ยมการยิงหามุมยิงเขารู้เหลี่ยมไหมไม่ต้องโผล่เยอะถอยมาไกลๆแล้วก็ scope เอา ไม่กล้ามาครับ รู้ว่าเป็นจอร์ดี้ จอร์ดี้ชื่อขึ้นปุ๊บถอยเลย เราไปส่องคนอื่นก่อนแล้วกันโอ้โหยังรอดอีก โปรไฟล์เกมเหรอพี่ใช่ครับโปรไฟล์เกมนะครับผม ยังไงดีฮะอาร์มซ่า กับ NBO NBO นี่น่าจะอยู่ทีม NB นะห้องซ้อมพี่เห็นชื่ออยู่ ขอคนละ1ไลค์1แชร์พี่หน่อยเร็ว จะได้ test กันเอาหลังเข้าครับตอนนี้อาร์มซ่าลำบากแล้วมุมเล่นค่อนข้างจะยากแล้วโดนเคาะโดนเจาะไอ้วอแตกก็ด้วยแล้วเปิดหัวไปจังหวะนี้แล้วเขากดโคโน่ทันเจาะเพื่อนเจาะต้องพันยาแล้วเอาล้มครับโอ้โห เสียน็อกให้กับ NB อดนะ อาร์มซ่าออกมาเล่นนอกบ้านมาดูว่าอะ จอร์ดี้จะแจมหรือเปล่า อ๋อจอร์ดี้หรือเปล่าที่เป็นคนยิงอ้าวแล้วเพื่อนตายไปซะแล้วเนี่ยจอร์ดี้ยิงล้มไปเมื่อกี้นี้ จอร์ดี้เหลือคนเดียวนะครับ อ้าวแล้วโดนโถมแล้วครับหัวแคน MK ว่าไง QD 14แต่ของไม่น่าจะมีเล่นสักเท่าไหร่นะ หัวแคน MK วันนี้ QD สูงมากนะ QD ดูเหลี่ยมฟังเสียงชัดเจน QD เขา14 QD เขาสูงมากนะคนนี้เอาแล้วโดนเคาะมาไกลๆเซตระเบิดขึ้นไป2-1เขาจะรอดหรือเปล่า ตั้งไอ้วอลไว้ก่อนโอ้ยผิวเหลือเกินแล้วโดนโถมเข้ามาจังหวะนี้น่าจะเล่นยากอยู่พอสมควรแล้วเฮ้ย อย่าบอกนะถ้าโดดปาดมาแล้วชุดนอนน็อกนี่ เอาเรื่องเลยนะ คือจังหวะมันเล่นยากแล้วอ่ะทีนี้ดูบอยฟุตเตอร์กันหน่อย0 kill อยู่เลยนะวิ่งหาไม่เจออ้าวนี่นะเจอแล้วนี่แหละ 1080p ที่พี่ดึงเข้าทีมมานะครับยังอยู่ในช่วงของการ test อยู่แล้วเคาะไปจังหวะนี้เก็บไปฮะ4 kill นอนเนาะโอ้ไม่ได้ไปจับจังหวะทางด้านของ 1080p เลย คือด้วยที่แบบพอเปิดห้องซ้อมอย่างเงี้ยมันเห็นได้ชัดไง เวลาลงห้องปุ๊บ พี่จำชื่อได้บ่อยแล้วพี่เห็นได้ชัดเลยว่าน้องคนไหนที่แบบ เฮ้ยมันเล่นได้มาตรฐานตลอดเลยนะมัน Q4 Q5 ได้ตลอดเลย มันไม่ใช่เรื่องปกตินะ บางคนแค่ Q6 อีกเกมมา ตายตั้งแต่ต้นเกมคนนี้ Q ได้ Q2 Q3 แล้วอยู่ได้ถึงช่วงท้ายแล้วไฟ 1-1 ชนะตลอดคนนั้นแหละมีของนะพี่ดูโปรไฟล์ยังไงครับว่าคนนี้ เดินหาคน วันนี้เดินหาคนเล่นดีโอ๊ตดูโปรไฟล์ก็ ดูทั้ง kill death ดูทั้งการ อัตราการวิ่งแล้วก็ค่าความเสียหายอัตราการยิงหัวหลายๆอย่าง การยิงน็อก มันก็จะเห็นเองนะครับว่าคนนั้นเล่นเป็นยังไงถ้าเราอ่านออกนะแต่พี่ชอบดูอยู่แล้วไงพี่ดูพี่ก็รู้แล้วเพราะว่าตั้งแต่ พี่ดูตั้งแต่ รับท่านเมล น้องปุนเอาแล้วน็อกแล้วฮะจังหวะนี้แล้ว น่าจะเป็น NB โอ๊ตหรือเปล่าโอ๊ตนะกับทางด้านของ นี่แล้วออกมาปาดก่อนครับ ก็โดดปาดเหมือนกันซ้ายขวาหน้าหลังจุกเฮ้ยรู้เม็ดเดียวเข้าหัว เฮ้ย เอกก๊อตโอ้โหแต่ไม่ไหวแล้ว 2-1 โอ้ยเทสนักแข่งนี่มันตึงจัดเลยว่ะ ผมส่งโปรไฟล์ไปแล้วครับอ่ะก็รอเป็นรอบๆนะครับพี่ก็รับเรื่อยๆนะ ใครส่งมาพี่ก็ดูให้เรื่อยๆนะครับ มีกีตาร์ พี่เทสให้เรื่อยๆครับผม คิวเดสต้องเท่าไหร่ คิวเดสแล้วแต่ครับผมไม่ได้ดูอย่างดูคิวเดสอย่างเดียวนะ ดูค่าความเสียหายด้วยดูคิวเดสด้วยดูอัตราการยิงหัวด้วยหลายๆอย่างบางทีเราคิวเดส10เลย ค่าความเสียหายน้อยพี่ก็ดึงเข้ากลุ่มเหมือนกันนะ แล้วแต่เพราะแต่ละคนมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะขอบคุณครับ35ดาวคุณแอนนี่นะครับผม สวัสดีครับพี่เอ็กซ์สวัสดีครับ ไหนใครมาหานักแข่งเข้าทีมบวก1มาถ้าใครไม่บวก1ขอให้ได้นักแข่ง ตัวไม่ค่อยตึง <laughs> แต่ถ้าได้ ถ้าบวก1มานี่พี่บอกเลยว่าพี่แนะนำพอแนะนำให้ได้ ดูออกได้อยู่ อย่างจอร์ดี้เมื่อกี้นี้ แนะนำเลยรีบทักไปเลยนะพี่ไม่รู้ว่าน้องเขามีทีมหรือยังหรือว่า มีประสบการณ์ลงห้องส่งห้องซ้อมหรือเปล่าแต่ว่าดูจากการเล่นแล้วน้องเขาเอาตัวรอดได้นะน้องเอาตัวรอดเก่งนี่จอร์ดี้เห็นปะ เขาเหลือคนเดียวเขาก็เล่นเนี่ยทำไมต้องเปลี่ยนมาเล่นในนี้นะยึดตำแหน่งอะหาตำแหน่งเล่นแล้ว แล้วเขาอ่านเกมของเขาได้เองนะ บอยฟุตเตอร์2คนนี้ไม่ได้คิวเลยครับวิ่งไม่เจอคนแล้วนี่ครับ 1084ขยับเข้ามาเรื่อยๆ เจอจอร์ดี้ทางด้านซ้ายแล้วก็โอ๊ตโอ้โหไม่ทันนะ2กระบอก3กระบอก 1080p พยายามขึ้นป้อมแล้วขึ้นได้นี่ก็สวยเลยนะ เพราะตำแหน่งด้านบนนี่มันเล่นไม่ได้ จอร์ดี้ดูทรงแล้วน่าจะแชมป์หรือเปล่าเนี่ยคนเดียวเฮ้ย แคนอะไรอาโลฮาด้วยเดี๋ยวดูจอร์ดี้แล้วกันนะเกมนี้จอร์ดี้จะเด่นพอสมควร วงจะจบแล้วนะครับวงอยู่ที่ใครแค่นั้นแหละเอาแล้ว1084ตายแล้วโดน NB โอ๊ตแล้วเคาะไปจะโอ้โหดูระยะไกลเขาก็ยิงหัวได้ค่อนข้างจะดีนะ การสโคปลากหัวเข้าหัวนี่ทำยากเหมือนกันนะ เหลือ5คนสุดท้ายนะครับ จอร์ดี้ต้องขยับแล้วเอาจริงๆนะถ้าน้องมันอ่านเกมได้นะนี่มันเฮ้ยเห็นไหม มันอ่านเกมได้นะไม่ต้องไปสั่งไม่ต้องอะไรแล้วเนี่ยเอา รู้งานนะเนี่ยเอาจริงๆแล้ว ลงมายึดตำแหน่งทันทีเลยไม่ต้องรอ แล้วเลือกเล่นบนบ้านบนบ้านน่าจะมีตัวนะแต่จอร์ดี้ต้องระวังนะขึ้นไปน่าจะโดนเช็คระเบิดด้วย โอ้ค่อนข้างจะละเอียดนะคนนี้เซตระเบิดคุณนะครับจังหวะนี้เอาเช็คแล้วขึ้นเลยชาร์จเลย ถือปืนชาร์จมาแล้วแต่ไม่มีตัวนะครับ เล่นสบายอยู่ โผล่หัวโผล่หัว 2-1 โผล่หัวแล้วเคาะไป โอ้โดนเคาะไปเกือบเจ็บเกือบแตกเหมือนกัน แต่โผล่เยอะไม่ได้นะมีตัวล็อกไว้อยู่ ระวังเขาเซตระเบิดก็พอแค่นั้นแหละ เหลือ4คนสุดท้ายครับ จะบอกว่าจอร์ดี้แชมป์ ไม่นะ เปลี่ยนได้ไหมเนี่ยเปลี่ยนคนนี้ดึงเข้าทีม exp ได้ไหมเนี่ย <laughs> แต่เล่นดีจริงคนนี้เล่นดีจริง ไม่ได้อวยนะเพราะว่าพี่ test หลายพี่ test มา4 5 6 รอบแล้วนะเอาจริงนะ เอ้ยโดดเข้าห้องไม่ bug ครับจังหวะนี้ฮะยังไงแก้สถานการณ์โอ้โหตั้งไอ้ wall อีกรอบนึงแล้วเขาติดไอ้ wall หรือเปล่า เขาติดไอ้ wall แล้วนี่เราเคาะไปครับอัดตัวไปเลยนะ แล้วเปลี่ยนตำแหน่งเล่นเฮ้ยเขา move ตลอด โอ้ตำแหน่งสวยนะตรงนี้ ถ้ามีไอ้ wall สักลูก นี่ยองต็อกเพื่อลากหัวนะยองต็อกเพื่อลากหัว ยังไงยังไงออกซ้ายหรือออกขวาเอาจอร์ดี้ จอร์ดี้น่าจะแชมป์นะดูทรงแล้วเกม test เกมแรก เอ้ยยังไงตายหมอกคู่เอ้ย โอ้จอร์ดี้แชมป์เฉยว่ะเฮ้ย โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง ขายครับขายครับผมไหนใครสนใจจอร์ดี้ เดี๋ยวถามก่อนจอร์ดี้มีทีมยังเดี๋ยวถามให้ จอร์ดี้ เดี๋ยวถามไว้ก่อน มีทีมหรือยังมีทีมหรือยัง จอร์ดี้มีทีมยัง ยังไม่มีเลยครับพี่เฮ้ยจอร์ดี้ยังไม่มีทีมเฮ้ย เฟซชื่ออะไรขอเฟซ จอร์ดี้ ชื่ออะไร ถามซะเขินเลยอะเฟซจอร์ดี้ขายครับขายและแข่งคนนี้ฮะอย่าลืมกดติดตามให้พี่ก่อนเด้อโอ้โหพิยากรนะครับเอาพิยากรเห็นไหมทุกคนเห็นไหมแคปเอานะ เห็นไหมโอ้กล้องพี่บังใช่ป่ะกล้องพี่บังป่ะ ย้ายกล้องให้เอาย้ายกล้องให้นี่ โอเค ใครอยากได้น้องจอร์ดี้ไป หานักแข่งเนี่ยอธิการนี่เลยจอร์ดี้เลยเอา เสนอนะ ลองทักไปคุยนะใครทักก่อนได้คุยกับน้องก่อนก็ อาจจะได้ตัวไป test นะครับ